Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Strike Freedom Gundam Type ทู นั่นเองนะก็เป็น mobile suit มาจากซีรีส์ Seed Freedom นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับเป็นประเภท Lethal นะครับเป็นสาย Lethal นะอ่าเป็น mobile suit สาย Lethal ที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับผมแล้วก็สีเหลืองๆอย่างนี้นะก็คือประเภทรอบด้านนั่นเองนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะครับก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินเนี่ยจะได้รับโบนัสนะครับส่วนน้ำเนี่ยจะสามารถอยู่ได้นะครับผม เรามาดูค่า status ของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลยนะ เอช พี จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับโจมตี beam หนึ่งพันหกร้อย นะโจมตีวัตถุ หกร้อย ป้องกัน beam หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันหกร้อย critical damage หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับแม่นยำ สี่ร้อยหกสิบสาม หลบหลีก เก้าสิบแปด ว่องไว หกร้อยสิบแปด และฟื้นฟู เอ็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ค่า status นี้อันนี้เห็นได้ค่อนข้างชัดมากเลยนะเป็นสายรอบด้านที่ทำ damage นะครับผมอ่าเนี่ยโจมตี beam หนึ่งพันหกร้อย นะแล้วก็ critical damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับเท่ากับว่าตัวนี้ถ้าได้รับสถานะ critical ด้วยมันจะโหดมากๆนะครับผมแล้วก็เอ่อเป็น mobile suit ที่มีค่าป้องกันนะครับอืมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมอันนี้โอเคมากๆเลยนะดีไม่ดีเนี่ยคือได้รับสถานะ limit break เข้าไปด้วยมันน่าจะหนากว่านี้เยอะเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า skill กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่า วี พี เอส Armor นะครับผมอ่าขณะเริ่มต่อสู้นะครับตัวเองเนี่ยจะมีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับผมเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินั่นเองนะต่อมามีการติดสถานะกัสให้ด้วยนะครับ เอช พี ความทนทานของกัสจะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะครับผม ต่อมามีการสร้างความต้านทานสภาวะเพิ่มค่าพลังไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะติดให้อยู่ ยี่สิบ วิเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับอ่ากับดักพิเศษขึ้นมาหน่อยนะก็คือต้านทานกับดักเนี่ยอันนี้จะแยกอีกต่างหากนะครับอันนี้จะติดมาให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ วิกันเลยทีเดียวนะ เจ็ดสิบ วินี่รู้สึกว่าจะทั้งเกมเลยนะครับผมเออน่าน่าจะประมาณนั้นนะน่าจะทั้งเกมนะครับแล้วก็มีการติดสถานะ limit break ให้ด้วยนะครับเริ่มเกมมาก็ limit break บวกไปสามเวลครับผม ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับมีชื่อว่า Super Centa Beam Saber นะครับโจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตี critical นะครับนี่เห็นไหมมันสอดคล้องกับสถานะค่า status นะครับผมเออเป็นการโจมตี damage critical ที่แรงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ติด critical มาให้เลยนะครับโจมตี critical แน่ๆนะ skill นี้นะครับผมมีการโจมตีแบบ chain ด้วยนะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับมีโอกาสนะครับผม เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมของศัตรูนะครับอัตราในการลดอันนี้จะลดให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีการลดดาวค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผมค่าตั้งต้นในการดาวของ chain นะครับอันนี้เริ่มต้นเลยคือ สามพัน หน่วยนะแล้วก็จะลดไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสงบีมออกไปนะครับแล้วก็ล้างอัพค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain ออกไปด้วยนะครับผมต่อมาส่วนตัวเองนะครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมนะครับอัตราในการเพิ่มนะครับผมอันนี้เขาเขียนเลยนะว่าจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม Critical Damage นะก็ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมและติดสถานะ Limit Break ให้กับตัวเองด้วยนะครับก็จะบวกไปอีกหนึ่งเวลครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะครับมีชื่อว่า High Energy Beam Rifle นะครับโจมตีแนวหลังลำแสงบีมโจมตีแบบ critical นะครับโจมตีแบบ chain ด้วยนะความรุนแรงของ chain ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็คือมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมนะอัตราในการลดนะครับผมก็จะลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะตรงนี้นะครับแล้วก็ดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการดาวก็จะให้มาอยู่ที่ สามพัน หน่วยแล้วก็จะไปดาวต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain เหมือนกันนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสงบีมนะครับแล้วก็ล้างอัพค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ด้วยนะสกิลธรรมดาที่สองกับที่สามเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับเออในเรื่องของติดเอฟเฟกต์ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแค่มันเปลี่ยนจากแนวหน้ากับแนวหลังเท่านั้นนะส่วนสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับก็คือเรื่องของการ buff ให้กับตัวเองนะครับตัวเองเนี่ยจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการอัพนะครับผมอันนี้จะอัพให้อยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกสิบหน่วยต่อหนึ่ง chain นะอ่าข้างล่างเขาอธิบายไว้นะครับผมแล้วก็มีการอัพความเสียหาย critical ในรูปแบบ chain ด้วยนะก็อันนี้ตั้งต้นจะให้อยู่ที่สามร้อยหน่วยครับและจะไปต่ออีกห้าหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองครับถัดมาเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า Torso Mounted Ethnic Cannon นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะโจมตีแนวเส้นตรงนะครับผมลำแสงบีมโจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็เหมือนกันครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะลดพลังโจมตีลำแสงบีมนะครับผมอันนี้ลดพลังโจมตีนะอัตราในการลดก็จะลดไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีดาวพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นในการดาวอันนี้ดาวให้ค่อนข้างเยอะเลยครับผม สี่พัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับมีการมอบสภาวะเพิ่มค่าพลังใส่ศัตรูไม่ได้ด้วยนะครับส่วนตัวเองเนี่ยมีการติดสถานะ limit break นะครับก็จะ limit break บวกให้อีกหนึ่งเวลครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่า Super Dragoon นะครับโจมตีทุกตัวนะลำแสง beam ติดชะงักโจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาสอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้นะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ down พลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการ down นะครับอันนี้น่าจะให้เยอะแล้วนะก็คือ down ลงมาที่ ห้าพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับต่อมามีการ down ค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain ด้วยนะอันนี้ก็จะแยกกันนะครับผม down ค่าป้องกันเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain เช่นเดียวกันนะตรงนี้ อ่ะมีการมอบสภาวะเพิ่มค่าพลังไม่ได้ใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสง beam ล้างอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain ออกไปให้นะครับ และมีการล้างลดความเสียหายและล้างป้องกันลำแสง beam ด้วยนะครับก็ ในท่าไม้ตายเรียกง่ายๆว่าล้างทุกอย่างนะแล้วก็มีการ down พลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็ down ค่าป้องกันเข้าไปอีกนะครับผมส่วนตัวเองนะครับจะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับอัตราในการเพิ่มอันนี้จะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับท่าไม้ตาย Lethal มีชื่อว่ากระหน่ำยิงนะครับผมเงื่อนไขในการใช้งานก็คือเกมดำเนินไป สี่สิบห้า วิแล้วนะครับท่านี้ก็จะออกมาโดยอัตโนมัตินะโจมตีทุกตัวนะครับผมลำแสง beam บวกธาตุวัตถุเลยนะรอบนี้ติดชะงักด้วยนะครับโจมตีแบบ chain ด้วยความรุนแรงของ chain จะมีให้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับพรรคพวกทั้งหมดจะมีการติดสถานะ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับผมอันนี้ให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะโจมตีเป็น critical นะครับจะติดให้อยู่ที่ สามสิบ วินั่นเองก็ถือว่านานมากนะครับผมมีการเพิ่ม critical damage ด้วยนะครับอ่าอัตราในการเพิ่ม critical damage นะอันนี้ก็จะติดให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัพให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะแล้วก็อัพความเสียหาย critical damage ในรูปแบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นของ critical damage ในรูปแบบ chain นะครับเริ่มต้นเลยจะให้ ห้าร้อย หน่วยครับแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับ อันนี้เขาเขียนไว้เลยนะอัตราในการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam รอบนี้เขาให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะครับตรงนี้เขาไม่ได้เขียนไว้นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ธาตุวัตถุก็จะบวกให้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะและติดสถานะ limit break นะครับให้เข้าใจด้วยนะอันนี้ยังให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะพรรคพวกทั้งหมดก็ติด limit break ให้ด้วยนะครับผมเอ่อรวมถึงตัวเองด้วยนะครับก็จะ limit break บวกไปหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับและสุดท้ายมีการชาร์จ อี เอ็น ด้วยนะครับผมจำนวนในการชาร์จ อี เอ็น นะครับผมเขาเขียนตรงนี้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Strike Freedom Gundam Type ทู ตัวนี้นะครับ เป็นตัว damage ชัดเจนแน่นอนนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของการ buff critical damage ด้วยนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะ การันตีเลยว่าเป็นตัว damage นะครับผม สอง buff critical damage นะครับ แล้วก็ buff พลังโจมตีด้วยนะ สาม นะครับ ก็คือดาวค่าป้องกันลำแสง beam ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดาวค่าป้องกันตามปกตินะครับ แล้วก็ดาวค่าป้องกันในรูปแบบ chain นะเอออันนี้ชัดเจนเลยว่า damage จริงนะครับตัวตัวนี้เป็นตัว damage จริงนะ แล้วก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับพวกพวกนะครับ ก็คือท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะ ที่มีการติดสถานะ limit break level หนึ่งให้กับพรรคพวกด้วยนะครับ อันนี้ให้พรรคพวกทั้งหมดนะ ส่วนตัวเองเนี่ยคือมี skill ติด limit break อยู่แล้ว คือ skill ธรรมดาที่สองนะครับผมบวกให้หนึ่งเลเวลและ skill ธรรมดาที่สี่ก็บวกให้อีกหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ฟันธงได้เลยครับ ตัว damage จ๋าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณปรับแต่งตัวนี้นะ ก็แนะนำครับผม damage แบบ critical ไปเลยครับ ง่ายที่สุดแล้วนะ อ่า สิ่งที่อันตรายนะครับผม สิ่งที่อันตรายนะ ก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองนะ เพราะว่า อ่า มันไม่ใช่มีข้อดีแต่ damage อย่างเดียวนะครับท่าไม้ตายของเขาเนี่ยคือมันลดพลังโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ซึ่งตั้งต้นเลยเนี่ยก็คือ ห้าพัน หน่วยนะ เออ มันลดฝั่งตรงข้าม ห้าพัน หน่วยเลย ก็ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสักตัวสองตัวนะครับ ที่มีค่าดาวพลังโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เริ่มต้นมาก็คือแรงมากๆแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม มีไม่กี่ตัวหรอกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างการันตีเลยว่าอย่าให้เขาตายนะครับแล้วเขาจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนิ่มลงมากๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย damage แรงมากๆนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้ตัว damage แถวหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าหากว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะ จะได้รับข่าวสารนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ